สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกท่านนะครับช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระ วันนี้ จะมาสอนเคล็ดลับการดูเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียน โลหะเหล็กชุบนิกเกิลราคา1บาทปีพ.ศ. 2557 นะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไร มีจำนวนบล็อก กี่บล็อก มีเหรียญ Error Coin ดูกันอย่างไร นะครับวันนี้ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระจะได้แบ่งปันข้อมูลนะครับ พอดีช่วง วันสองวันนี้นะครับก็เลยมีโอกาสได้นั่งส่องเหรียญนะครับก็เลยแยกบล็อกนะครับ ออกมาได้นะครับปีพ.ศ. 2557 นะครับ ว่ามีกี่บล็อกนะครับ วันนี้นะครับ ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะครับก็จะได้มานำข้อมูลนะครับ มาบอกกล่าวกันนะครับว่า จำนวนบล็อกนะครับเหรียญกระสาบปีพ.ศ. 2557 เนี่ยนะครับ ที่ดูเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยนะครับมีจำนวน3บล็อกด้วยกันนะครับ เห็น3บล็อกนะครับ ก่อนอื่นเราดูอะไรบ้างนะครับดูข้อมูลกันก่อนนะครับข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญบาทนะครับปี 2557 เนี่ยนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ20 มิลนะครับ20 มิล นะครับ นิกเกิลนะครับ นิกเกิลน้ำหนักจะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.0 กรัม ลักษณะนะครับความหนาของเหรียญ ก็จะอยู่ที่ 1 มิลลิเมตรนะครับความหนาของเหรียญนะครับ ลักษณะขอบเหรียญเป็นขอบเฟืองล้อมรอบนะครับ เป็นขอบเฟืองล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ แม่เหล็กดูดติดนะครับดูอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะดูดให้ดูนะครับ แม่เหล็กจะดูดติดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแม่เหล็กดูดติด นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับลักษณะเหรียญ เมื่อเรามองเบื้องหน้านะครับ มองเข้ามาเบื้องหน้านะครับเราก็จะเห็น พระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับเผินพระพักตร์ไปด้านซ้ายด้านซ้ายเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับขวามือเขียนว่ารัชกาลที่9นะครับ เป็นลักษณะขอบเฟืองนะครับขอบเฟือง นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ กระสาบหมุนเวียนนะครับ เมื่อเราหมุนนะครับจะสวนทางกันเห็นยังครับ ด้านหัวกับด้านก้อยจะสวนกันเห็นยังครับ เมื่อเราพลิกด้านก้อยขึ้นนะครับ เมื่อเราพลิกด้านก้อยขึ้นนะครับเราจะเห็นอะไรบ้าง เราก็จะเห็น นะครับ เจดีย์ นะครับเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ เขียนว่าข้างบนเขียนว่าประเทศไทยนะครับเขียนว่าประเทศไทย ปีพ.ศ. 2557 นะครับ ประเทศไทยปี 2557 1 บาท นะครับ มีทั้งไทยมีทั้งอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือบาทหนึ่ง นะครับ แม่พิมพ์ของเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียนพ.ศ. 2557 นะครับ ก็จะมีทั้งหมดแยกออกมาได้ประมาณ3บล็อกนะครับแม่พิมพ์แยกออกมาได้3บล็อกนะครับผมเรียกว่า บล็อกแรกนะครับ เรียกว่า กลางทอทหารหนา บล็อกที่2เรียกว่า กลางทอทหารปานกลาง แล้วก็บล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกที่3เรียกว่า บล็อก กลางทอทหารบางนะครับจะมี3บล็อกด้วยกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองชมดูนะครับว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเคยสังเกตหรือเปล่าว่าบล็อก มีหลายบล็อกนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับจะให้ชม เหรียญอันนี้ก่อนนะครับด้านหลังก่อนนะครับ หลังนะครับด้านหลังของ เหรียญนะครับก็จะเห็นนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วทั้งสองเหรียญเลยนะครับเขียนว่าประเทศไทยเห็นไหมครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับพ.ศ. 2557 เห็นยังครับ บล็อกแรกเลยนะครับ ก็คือ เรียกว่าบล็อกทอทหาร ทอทหารกลางหนา นะครับ ตรงกลางเนี่ยหนานะครับพ.ศ. 2557 ก็หนานะครับหนาเหมือนกัน นะครับ ส่วนเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2บล็อกที่2เนี่ยนะครับก็จะเขียนว่าประเทศไทยเหมือนกันนะครับพ.ศ. 2557 นะครับ เรียกว่าดูตัวทอทหารนะครับเรียกว่า กลางทอทหารปานกลางนะครับ ดูความแตกต่างของเหรียญนะครับให้ดูนะครับพศ นะครับสองเหรียญแรกเนี่ยนะครับดูพศก่อนพศหนานะครับเหรียญบล็อกที่1เนี่ยหนา บล็อกที่2จะบางเห็นยังครับ เลข1นะครับบล็อกที่1นะครับ เลข1หางชิดหัวเลย แต่บล็อกที่2เป็นไงครับ หางห่างไกลจากหัว นะครับแล้วก็ตัวกลางทอทหารเนี่ยนะครับกลางทอทหารเนี่ย หนา นะครับด้านนี้บางนะครับบาง เดี๋ยวเราจะสับกล้องให้ดูนะครับ เพื่อเทียบความแตกต่างให้ดูนะครับอันนี้ พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อเราทำการสับกล้องนะครับเราก็จะเห็นอะไรครับ เห็นตัวหนังสือนะครับประเทศไทยพ.ศ. 2557 นะครับ ให้สังเกตอะไรครับพ.ศ.นะครับจะหนาเห็นไหมครับพ.ศ.จะหนาเลย เลข1นะครับ1ไทยเนี่ยครับหางจะชิดเลยนะครับ ชิดด้านหัวเห็นยังครับ1ไทย แล้วก็ให้มาดูตัวทอทหารตรงกลางทอทหารเนี่ยนะครับ หรือเรียกว่าท้องเนี่ยท้องทอทหารเนี่ยจะเท่ากันเห็นยังครับ คำว่าบาทหนึ่งนะครับท้องทอทหารจะเท่ากันนะครับวิธีการสังเกตแค่นี้นะครับ ถ้าเรามาเทียบนะครับ มาเทียบบล็อกที่2ดูนะครับบล็อกที่2นะครับ ประเทศไทย เห็นไหมครับ เขียนว่าประเทศไทยพ.ศ. 2557 เห็นยังครับ แต่ ตัวเลขจะบางกว่านะครับเมื่อกี้หนากว่านะครับเทียบกันนะครับจะช้านิดนึงนะครับเพื่อเทียบกันดูนะครับ เพื่อเทียบกันดูนะครับดูพศหนากว่ากันเห็นยังครับเทียบกันเห็นยังครับ แล้วก็มาดูอะไรครับ มาดูว่าเลขหนึ่ง เมื่อกี้หางชิดกันเลยนะครับชิดกับด้านหัวเลยเป็นไงครับ เลขหนึ่งเป็นไงครับหางห่างกว่าเดี๋ยวมาเทียบกับเหรียญแรกก่อนนะครับ เป็นไงครับเหรียญแรกเลขหนึ่งเป็นไงครับ ชิดกันเลยนะครับ เราก็มาดูทอทหารที่บอกนะครับ ทอทหารตัวท้องนะครับ จะเริ่มบางเห็นไหมครับ ท้องบางปานกลางนะครับ เห็นไหมครับตัวทอทหารท้องจะบางเห็นไหมครับ ส่วน เหรียญแรกนะครับเหรียญแรก ท้องทอทหารหรือตรงกลางทอทหารเนี่ยจะหนาเท่ากันเห็นยังครับมีความแตกต่างกันแล้วนะครับเห็นยังครับ นะครับ แตกต่างกัน นะครับ ส่วนบล็อกที่3นะครับ บล็อกที่3เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ เป็นเหรียญ Error Coin คนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เป็นเหมือน พิมพ์เนี่ยนะครับบล็อกเนี่ยเป็นบล็อก ตัวหนังสือคล้ายกับ บล็อกที่2นะครับ เหรียญที่2เมื่อกี้นะครับ จะเขียนว่าประเทศไทยเห็นไหมครับ ประเทศไทย นะครับ ปีพ.ศ. 2557 นะครับ ตัวหนังสือจะบางเหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือจะบาง เห็นไหมครับ เลข1นะครับ หางจากห่างเห็นไหมครับ เหมือน เหรียญที่2เลย นะครับ เหมือนเหรียญที่2เห็นไหมครับ จะแตกต่างตรงที่ท้องนะครับ ท้องจะบางกว่านะครับ เทียบกันดูนะครับ ท้องบางกว่ากันเยอะนะครับ เล็กกว่ากันหน่อยนะครับ ถ้าดูด้วยสายตานะครับ ดูนะครับ เทียบเหรียญที่2เหรียญที่2นี่ก็ท้องบางแล้วนะครับ ท้องบางไม่เท่ากันนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ท้องบาง นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือ ท้องบางไม่เท่ากันนะครับ ท้องบางไม่เท่ากันดูนะครับ แล้วก็มีจุดสังเกตนะครับ มีบล็อกก้อนเมฆเห็นยังครับ มีก้อนเมฆบินเห็นยังครับ ตรงปลายเจดีย์ครับ จะมีก้อนเมฆดูนะครับ คือเป็นเนื้อเกินเห็นยังครับ3ก้อนด้วยกันนะครับ เนื้อเกิน3ก้อน ก้อนที่1นะครับ ก้อนที่1จะอยู่ด้านนี้นะครับ ก้อนที่1นะครับ จะอยู่ใกล้ นะครับ เหมือนก้อนเมฆเลยนะครับ ก้อนที่2จะอยู่ที่ยอดเจดีย์ ก้อนที่3จะมีก้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด3ก้อนด้วยกัน อันนี้เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ เกิดจากการ ผิดพลาดทาง แม่พิมพ์นะครับ เนื่องจาก แม่พิมพ์น่าจะเกิดการกัดกร่อนนะครับ เป็นหลุมนะครับ เวลาปั๊มมาก็จะมีรอยนูนเห็นยังครับ เมื่อเราเทียบกันดูนะครับ มีเทียบกันดูเห็นยังครับ ดูทั่วๆนะครับ ก็ไม่มีแค่นี้นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ จะเหรียญเนี้ยนะครับ จะมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ เพราะเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ เป็นเหรียญ Error Coin เห็นยังครับ เป็นเหรียญ Error Coin เห็นยังครับ มีเดี๋ยวจะขยาย ครับ เห็นนะครับ มีรอยนูน นะครับ ด้านปลายก็มีนะครับรอยนูนเห็นยังครับ มี3นะครับเป็นเหรียญ Error Coin มีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับ เหรียญ Error Coin และก็มีความแตกต่างจากบล็อกด้วยนะครับ อันนี้ ดูท้องนะครับไม่เท่ากันนะครับท้องความหนาไม่เท่ากันนะครับมาเทียบกันดู นะครับ ครับ ท้องอันนี้บางกว่าครับ ท้องอันนี้หนากว่าอันนี้บางกว่าเห็นไหมครับ ท้องนี้หนากว่านะครับ ด้านนี้บางกว่า นะครับ ด้านนี้นะครับเหรียญแรกนะครับหนาสุดนะครับหนาสุดท้อง ทอทหารนะครับหนาสุด นะครับ เป็นไงครับ บล็อกเหมือนกันไหมครับ3บล็อกไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับนะครับ การแยกบล็อกนะครับของเหรียญ ปี 2557 นะครับ ก็สรุปได้ว่าเหรียญนี้นะครับ มีทั้งหมด3บล็อกด้วยกันนะครับมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับสังเกตก็คือให้สังเกตแค่สรุปนะครับ สังเกตบล็อกแรกตัวหนังสือจะหนานะครับตัวหนังสือจะหนากว่าเห็นไหมครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2557 หนา นะครับเหรียญที่2กับเหรียญที่3ตัวหนังสือจะบางกว่าเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะบางกว่าเดี๋ยวขยายดูกัน ตัวหนังสือจะบางกว่า นะครับ บางกว่า แต่ให้สังเกตอะไรครับ บล็อกที่1เนี่ยให้สังเกตตัวหนังสือใหญ่กว่า นะครับเลข1ห่างชิดนะครับแล้วดูตัวทอทหารนะครับ ดูตัวทอทหาร ท้อง ตัวหนังสือจะหนากว่านะครับ ส่วนเหรียญที่2นะครับพ.ศ. 2557 จะบางนะครับเลข1จะมีรอย เลข1หางจะไม่ชิดกันนะครับ หางจะไม่ชิดกัน ท้องทอทหารเนี่ยนะครับตรงกลางทอทหารเนี่ยจะ เล็กนิดเดียวนะครับ บล็อกที่3นะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นตัวหนังสือเล็กเหมือนกันนะครับบางเหมือนกันเลข1ห่าง นะครับหางห่าง แต่ตัวทอทหารนะครับจะหนากว่า เหรียญที่2หน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็มีอะไรครับ มีเนื้อเกินนะครับเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ น่าจะเจอกันน้อยนะครับเพราะไม่เคยเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มีเนื้อเกินอยู่ นะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับมีจุด 2-3 จุดด้วยกันนะครับมีเนื้อเกิน เพราะฉะนั้นนะครับสรุปได้นะครับว่า เหรียญพ.ศ. 2557เนี่ย มีบล็อกแม่พิมพ์3บล็อกด้วยกันนะครับบล็อกแม่พิมพ์3บล็อกนะครับแล้วก็มีเหรียญ Error Coin นะครับเป็นบล็อก ตัวหนังสือบาง ท้องทอทหารนะครับ ตรงกลางทอทหารเนี่ยหนาปานกลาง นะครับ ก็จะเป็น เหรียญบกพร่องนะครับเป็น Error Coin นะครับถ้าเจอ ทอทหารนะครับ ท้องหนาปานกลางนะครับพศบาง โอกาสจะเจอเหรียญบกพร่องมีนะครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระ วันนี้ ได้ แบ่งปันข้อมูลนะครับ ข้อมูลเหรียญปี 2557 นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ